ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ นะครับทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูสัญลักษณ์นะครับ ที่เขาเรียกว่าเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนานี้นะครับเกิดขึ้นจากข้อมือนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นที่วิ่งขึ้นมา มาตัดเส้นสมองนะครับแล้วก็มาตัดในส่วนของเส้นใจหรือเส้นจิตใจ แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงบริเวณใต้นิ้วกลางนี่แหละ หรือที่เขาเรียกว่าเนินเสานะครับลักษณะนี้ ทีนี้ในส่วนของลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ย แบบนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ ถามว่าประสบผลสำเร็จเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับแต่ว่าจะเหนื่อย เพราะว่าตามหลักการก็คือลักษณะเส้นวาสนาที่ขึ้นจากข้อมือเนี่ยกว่าจะสำเร็จได้ต้องเหนื่อยนะครับอาจจะเป็น บุคคลที่เป็น ดูแลนะครับหรือเสาหลักแทนพ่อแม่อะไรประมาณนี้นะครับรับบทหนักตั้งแต่เด็กนะครับ เพื่อนไปเล่นอาจจะได้ไม่ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเส้นวาสนาแบบนี้ ทีนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักด้วยนะครับเส้นหลักก็จะเป็นเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมา เส้นชีวิตที่ดีนะครับตามตำราเขาบอกว่าเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับแล้วก็เส้นชีวิต คนที่จะอายุยืนยาวเนี่ยก็จะมีเส้นชีวิตที่ยาวมาจนถึงข้อมือเหมือนกันนะครับ อายุมากกว่าเจ็ดสิบเพราะว่า จุดกำเนิดนะครับจนถึงสิ้นสุดเนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดสิบปีนะครับครึ่งนึง นะครับก็อยู่ที่สามสิบห้า แล้วก็ลักษณะเส้นชีวิตที่ดีนะครับ ทุกท่านจะได้เห็นว่าเส้นจะไม่ขาด ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชีวิตที่ราบรื่นนะครับลักษณะนี้ ชีวิตที่ดีนะครับส่วนเส้นที่สองทีนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นสมองจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันลากผ่านมา เส้นสมองตามตำรานะครับโหราศาสตร์โบราณ ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดนะครับแต่ว่าเส้นสมอง ที่ดีจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะเหมือนกันนะครับ ยาวมาเนี่ยถือว่าดีนะครับเส้นเส้นสมอง ส่วนเส้นที่สามอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ เส้นใจเนี่ย ถ้ายาวมาจนถึง นะครับใต้นิ้วชี้นะครับหรือเนินพฤหัสเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะเป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้าเพราะว่าเนินพฤหัส เกี่ยวกับเนินคุณธรรมนะครับหรือเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมี ยิ่งเนินพฤหัสกว้างก็ยิ่งเป็นบุคคลที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะครับ รักเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็เป็นลักษณะเนินที่ดีด้วยนะครับทีนี้ ส่วนของเส้นนะครับวาสนาที่ขึ้นจากข้อมือนะครับวิ่งมาตัดเส้นสมอง วิ่งมาตัดเส้นใจหรือเส้นจิตใจแล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณใต้นิ้วกลางนะครับหรือเนิน ที่เรียกว่าเนินเสาเนี่ยแหละนะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นวาสนา ทีนี้ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับเขาบอกว่าหนึ่งนะครับจะเป็นบุคคลที่ประสบผลสำเร็จ นะครับในชีวิตนะครับอย่างแน่นอนแต่ว่าดูให้ดีนะครับเส้นเหมือนกันนะครับจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ก็ถือว่าชีวิตราบรื่นนะครับสองนะครับเขาเรียกว่าเกิดมายากจน นะครับสามารถไต่เต้าจนประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่าเป็นบุคคลที่มีความ มั่นคง มีความมั่งคั่งนะครับร่ำรวยนะครับ ในภายภาคหน้านะครับ ข้อที่สี่ ก็บอกว่าลำบากมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับ ลำบากมาตั้งแต่เด็กกว่าที่จะประสบผลสำเร็จได้ ถ้าประสบผลสำเร็จก็ถือว่ายาวเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลายมือลายเส้นที่ดีอีกลายมือหนึ่งเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าเส้นวาสนาขึ้นจากข้อมือนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ